สวัสดีค่ะ Topsib เบียน เกาหลีใต้ เมืองท่องเที่ยวที่ผู้คนทั่วโลก ต่างตั้งเป้าว่าต้องไปให้ได้สักครั้งในชีวิตที่นั่น เราจะสามารถเที่ยวเยี่ยมชมวัฒนธรรม ชมธรรมชาติช้อปปิ้ง รวมถึงทานอาหารอร่อยๆได้อย่างจุใจ แต่จะสุ่มสี่สุ่มห้าไปเลยก็ไม่ดีนะคะ เพราะค่านิยมของเกาหลีใต้นั้นค่อนข้างเคร่งครัด และนี่คือข้อห้ามสำคัญที่ทุกคนต้องจำใส่ใจไว้ให้ดี เมื่อไปเยือนดินแดนเกาหลีใต้ กระโปรงสั้น versus เสื้อคอลึก เชื่อว่าหลายคนคงมีแผนจะไปเที่ยวที่เกาหลีใต้กันแน่ แต่เรื่องการแต่งตัวก็เป็นสิ่งที่ทุกคนต้องใส่ใจอย่างมากก่อนไป เพราะมีชุดที่คุณสามารถใส่ได้ หรือไม่ได้อยู่ด้วย ในเกาหลีใต้ใจความสำคัญกับมารยาทและวัฒนธรรมดั้งเดิมเป็นอย่างมาก การสวมเสื้อผ้าที่เผยให้เห็นเนินอกหรือร่องหน้าอก จึงถือว่าไม่สุภาพและน่าอายมาก นอกจากนี้ โรงเรียนและสถานที่ทำงานหลายแห่งในเกาหลีใต้ยังเข้มงวดเรื่องเครื่องแบบที่ห้ามเปิดเนื้อหนังมากเกินไปอีกด้วย ปัจจุบันบรรทัดฐานทางวัฒนธรรม และระเบียบการแต่งกายเหล่านี้กำลังเปลี่ยนไป เนื่องจากประเทศเปิดรับการแสดงออก และแฟชั่นรูปแบบต่างๆ มากขึ้น อย่างไรก็ตาม ยังคงมีบางส่วนเห็นว่าเครื่องแต่งกายแบบนี้ก็ดูไม่เหมาะสมอยู่ดี เมื่อไปเยือนหรืออาศัยอยู่ในต่างประเทศ สิ่งสำคัญคือต้องตระหนักถึงความแตกต่างทางวัฒนธรรม และการแต่งกายให้เหมาะสม โปรดจำไว้ว่าวัฒนธรรมที่แตกต่างกัน ย่อมมีขนบธรรมเนียม บรรทัดฐาน และค่านิยมที่แตกต่างกันไปด้วย แม้แต่รูปแบบเสื้อผ้าที่เหมาะสม ดังนั้นก่อนที่คุณจะจัดกระเป๋า อย่าลืมหาข้อมูลและแต่งกายให้เหมาะสมด้วยล่ะ การนั่งผิดที่ผิดทาง จะเป็นเรื่องหยาบคายและไร้มารยาทสุดๆ หากคุณนั่งโดยไม่ดูตาม้าตาเรือบนการขนส่งสาธารณะ เช่น รถเมล์หรือรถไฟใต้ดิน เนื่องจากในสถานที่เหล่านี้ ได้มีการกำหนดที่นั่งเฉพาะเพื่ออำนวยความสะดวกให้กับกลุ่มผู้ที่มีความต้องการการช่วยเหลือเป็นพิเศษ เช่น ผู้สูงอายุ สตรีมีครรภ์ และผู้พิการ พฤติกรรมแบบนี้จึงถือเป็นการแย่งที่นั่งจากผู้ที่มีความต้องการมากกว่า นับว่าไม่สุภาพเอาเสียเลย ที่สำคัญที่นั่งซึ่งถูกจัดไว้เป็นพิเศษนี้จะมีป้ายพร้อมรายละเอียดระบุไว้อย่างชัดเจน แล้วถ้าคุณยังไม่ใส่ใจอีก อาจถือเป็นการไม่เคารพกติกา และผู้ที่ต้องการการดูแล อีกแง่มุมหนึ่ง นี่เป็นการแสดงให้เห็นว่าเกาหลีใต้มีการเน้นเรื่องมารยาทและการปฏิบัติตามกฎรวมถึงขนบธรรมเนียมทางสังคมเป็นอย่างมาก การไม่ปฏิบัติตามมารยาทในการนั่งบนรถสาธารณะ จึงถือเป็นการไม่ใส่ใจในธรรมเนียมปฏิบัติเหล่านี้ด้วยเช่นกัน ดังนั้นก่อนที่คุณจะขึ้นรถบัส หรือรถไฟใต้ดิน อย่าลืมตรวจสอบพื้นที่ที่นั่งที่กำหนดไว้ และความสำคัญกับคนที่ต้องการมากที่สุด แม้จะเป็นเรื่องเล็กๆ น้อยๆ แต่ก็ถือเป็นการแสดงความเคารพ และคำนึงถึงวัฒนธรรม และประเพณีท้องถิ่น แถมยังเป็นพฤติกรรมที่น่ารักจนชาวท้องถิ่นชื่นชมจากใจเลย ทิ้งตะเกียบไว้บนถ้วยข้าว วัฒนธรรมที่แตกต่างกันย่อมมีชุดประเพณีปฏิบัติที่ปรับไปตามบริบทของสังคม มารยาทบนโต๊ะอาหารก็เช่นกัน ในเกาหลีใต้และอีกหลายประเทศในเอเชีย ธรรมเนียมปฏิบัติที่สำคัญที่สุดอย่างหนึ่ง คือควรระวังการใช้ตะเกียบ โดยเฉพาะการทิ้งหรือปักตะเกียบไว้บนถ้วยข้าว ถือเป็นพฤติกรรมที่ชาวท้องถิ่นรับไม่ได้ เนื่องจากในงานศพตามประเพณีจะวางตะเกียบไว้ในชามข้าว เพื่อเป็นเครื่องบูชาแก่ผู้ล่วงลับ ดังนั้นการทิ้งตะเกียบไว้ในข้าว จึงถูกมองว่าเป็นการกระทำที่สื่อถึงงานศพ และถือว่าเป็นการไม่เคารพเพื่อนร่วมโต๊ะ หรือสื่อนัยยะถึงการสาปแช่งนั่นเอง นอกจากจะดูไม่สุภาพแล้ว ยังถือเป็นมารยาทบนโต๊ะอาหารที่แย่อีกด้วย ในเกาหลีใต้ การรักษามารยาทในระดับหนึ่งเป็นสิ่งสำคัญในขณะรับประทานอาหาร และเราจะวางตะเกียบที่ไหนได้บ้าง วิธีจับตะเกียบที่เหมาะสมคือ วางไว้บนที่พักตะเกียบ หรือบนจานเมื่อไม่ใช้งาน เมื่อเดินทางหรือรับประทานอาหารร่วมกับผู้คนจากวัฒนธรรมอื่น สิ่งสำคัญคือต้องตระหนักถึงธรรมเนียมและมารยาทที่แตกต่างกัน การทำความเข้าใจและเคารพในธรรมเนียมปฏิบัติเหล่านี้ สามารถช่วยให้ทุกคนได้รับประสบการณ์การรับประทานอาหารที่น่าพึงพอใจ รวมถึงความเคารพซึ่งกันและกันด้วย ดังนั้น ครั้งต่อไปที่คุณทานอาหารในเกาหลีใต้ หรือประเทศอื่นๆในเอเชีย อย่าลืมวางตะเกียบไว้บนที่วางตะเกียบ หรือจานหลังการใช้งาน และอย่าเผลอปักตะเกียบลงในข้าวล่ะ สิ่งนี้จะเป็นการแสดงความเคารพต่อวัฒนธรรมของพวกเขาได้อย่างดีเลยทีเดียว วัฒนธรรมเกี่ยวกับการวางตะเกียบไว้บนข้าวนี้ ไม่เพียงแต่ถูกยึดถือปฏิบัติในเกาหลีใต้เท่านั้น แต่ในญี่ปุ่นจีนเวียดนามก็มีหลักปฏิบัติเช่นเดียวกัน ดังนั้นจึงเป็นความคิดที่ดีที่จะคำนึงถึงธรรมเนียมนี้ และปฏิบัติไม่เฉพาะเมื่อรับประทานอาหารในเกาหลีใต้เท่านั้น แต่ยังรวมถึงการรับประทานอาหารในประเทศอื่นๆในเอเชียด้วย โปรดจำไว้ว่ามารยาทในการรับประทานอาหารอาจแตกต่างกันไปในแต่ละวัฒนธรรม และควรศึกษาข้อมูลให้ดีก่อนไปเยือนประเทศใหม่ หรือรับประทานอาหารร่วมกับผู้คนจากวัฒนธรรมที่แตกต่างกัน ห้ามดื่มโดยมองหน้าผู้อาวุโสกว่า ในเกาหลีใต้มีการเน้นย้ำถึงวัฒนธรรมเกี่ยวกับการเคารพผู้อาวุโสเป็นอย่างมาก และหนึ่งในธรรมเนียมปฏิบัติที่สำคัญ คือการไม่ดื่มขณะมองหน้าผู้ที่อาวุโสกว่าตรงๆ ประเพณีนี้มีรากฐานมาจากความเชื่อดั้งเดิมของขงจื๊อที่ว่าผู้อาวุโสควรได้รับการปฏิบัติด้วยความเคารพ ตัวอย่างเช่น การหันหลังใส่ผู้อาวุโสกว่า ก็ถือเป็นการไม่ให้เกียรติฝ่ายตรงข้ามอย่างร้ายแรง เมื่อดื่มกับผู้ที่อาวุโส หรือมีคุณวุฒิสูงกว่า เป็นธรรมเนียมที่จะต้องหันหน้าหนีจากพวกเขาหรือรินเครื่องดื่มให้พวกเขา นี่ถือเป็นวิธีการแสดงความเคารพและความอ่อนน้อมถ่อมตน รวมถึงเป็นสิ่งสำคัญของมารยาททางสังคมในเกาหลีใต้ นอกจากนี้การดื่มมากเกินไปต่อหน้าผู้อาวุโสยังถูกมองว่าขาดการควบคุมตนเอง และอาจถูกมองว่าเป็นการไม่เคารพอำนาจของผู้อาวุโสด้วยเช่นกัน สิ่งสำคัญคือต้องตระหนักถึงขนบธรรมเนียมและมารยาททางวัฒนธรรมเมื่อมีปฏิสัมพันธ์กับผู้อาวุโสในเกาหลีใต้ การปฏิบัติตามมารยาทเมื่อดื่มกับพวกเขาเป็นวิธีที่ดีในการแสดงความเคารพและให้คุณค่าทางวัฒนธรรมของพวกเขา และพวกเขาจะให้ความเอ็นดูและช่วยเหลืออย่างเต็มที่ เป็นการตอบแทนมารยาทอันงดงามนี้ด้วย รับของขวัญด้วยมือเดียว การใช้เพียงมือเดียวในการให้หรือรับสิ่งของถือว่าไม่สุภาพและไม่เคารพผู้ให้ ประเพณีนี้มีรากฐานมาจากความเชื่อดั้งเดิมของขงจื๊อที่เน้นความเคารพและความอ่อนน้อมถ่อมตนในการมีปฏิสัมพันธ์กับผู้อื่น ตามปกติแล้ว การใช้มือทั้งสองข้างในการให้หรือรับของบางอย่าง เป็นการแสดงความเคารพและความอ่อนน้อมถ่อมตน ถือเป็นการแสดงให้เห็นว่าสิ่งของนั้นมีค่าและควรได้รับการดูแลเป็นอย่างดี การใช้มือทั้งสองเป็นสัญลักษณ์ของความสุภาพและมารยาทที่ดี สิ่งสำคัญคือต้องตระหนักถึงความแตกต่างทางวัฒนธรรมเหล่านี้ เมื่อมีปฏิสัมพันธ์กับผู้คนในเกาหลีใต้ การใช้มือทั้งสองข้างในการให้หรือรับสิ่งของเป็นวิธีที่ดีในการแสดงความเคารพและคำนึงถึงขนบธรรมเนียมวัฒนธรรมของพวกเขา การจ้องตาผู้อาวุโส การมองผู้อาวุโสด้วยสายตาโดยตรง ถือเป็นการไม่เคารพอย่างยิ่ง ประเพณีนี้มีรากฐานมาจากความเชื่อดั้งเดิมของขงจื๊อที่เน้นความเคารพและความอ่อนน้อมถ่อมตนในการมีปฏิสัมพันธ์กับผู้อาวุโสในลัทธิขงจื๊อ ผู้ที่อาวุโสกว่าถูกมองว่าเป็นคนฉลาดและมีประสบการณ์ การจ้องตาพวกเขาโดยตรง ถูกมองว่าเป็นสัญญาณของการไม่เคารพหรือขาดความอ่อนน้อมถ่อมตน และไม่ใช่แค่การรักษาระยะในการมองเท่านั้น แต่ยังถือว่าไม่สุภาพอย่างยิ่ง หากมองผู้อาวุโสด้วยสายตาแข็งกร้าว เนื่องจากมองว่าเป็นการขาดความเคารพและความอ่อนน้อมถ่อมตน ดังนั้นเราควรรักษาท่าทีที่อ่อนน้อมถ่อมตนให้เป็นปกติ เช่น การลดสายตาหรือหลีกเลี่ยงการสบตาโดยตรง เมื่อมีปฏิสัมพันธ์กับผู้ที่สูงวัยกว่า แม้ว่าขนบธรรมเนียมประเพณีบางอย่างอาจจะรู้สึกอีหยังว่า แต่ก็ควรอย่าลืมคำนึงถึงมารยาทเหล่านี้ด้วย การปฏิบัติตามขนบธรรมเนียมและประเพณี จะแสดงให้เห็นว่าคุณคำนึงถึงวัฒนธรรมและขนบธรรมเนียมที่แตกต่างกันอย่างเคารพนั่นเอง การสั่งน้ำมูก การสั่งน้ำมูกในที่สาธารณะถือว่าไม่สุภาพและไม่ถูกสุขลักษณะ ประเพณีนี้มีรากฐานมาจากความเชื่อดั้งเดิมที่เน้นการรักษาความสะอาดและมารยาทในที่สาธารณะ การสั่งน้ำมูกในที่สาธารณะก็เหมือนกับคุณขาดการควบคุมตนเอง ถือเป็นการกระทำที่ไม่สุภาพและไม่ถูกสุขอนามัย โดยเฉพาะอย่างยิ่งในวัฒนธรรมที่มีการแบ่งปันอาหารและสิ่งของเป็นเรื่องปกติ ผู้คนอาจยังมองว่าคุณเป็นการไม่เคารพผู้อื่น ดังนั้นการขอตัวออกไปเข้าห้องน้ำหรือใช้ทิชชู่เพื่อสั่งน้ำมูกจึงถือเป็นเรื่องที่เหมาะสมกว่า สิ่งสำคัญคือต้องตระหนักถึงขนบธรรมเนียมและมารยาททางวัฒนธรรมเหล่านี้ เมื่อเดินทางหรืออาศัยอยู่ในเกาหลีใต้ เมื่อสั่งน้ำมูกจึงควรปฏิบัติตามมารยาทที่เหมาะสม โดยเฉพาะในที่สาธารณะ เพื่อแสดงความเคารพและคำนึงถึงผู้อื่นในสังคมส่วนรวม แยกขยะตามประเภท การจัดการและการคัดแยกขยะอย่างเหมาะสม ถือเป็นเรื่องที่จริงจังมากในเกาหลีใต้ รัฐบาลได้บังคับใช้กฎระเบียบที่เข้มงวดในการจัดการขยะ และมีบทลงโทษอย่างหนักสำหรับผู้ที่ไม่ปฏิบัติตามกฎระเบียบ สิ่งสำคัญประการหนึ่งของกฎระเบียบนี้คือถังขยะที่ถูกแบ่งเป็นประเภทต่างๆ ซึ่งทางรัฐบาลได้จัดทำระบบการจำแนกประเภทโดยละเอียดและคาดหวังให้ประชาชนคัดแยกขยะอย่างถูกต้องก่อนทิ้ง ซึ่งรวมถึงการแยกวัสดุรีไซเคิล เศษอาหาร ขยะอันตราย และขยะทั่วไป การปฏิบัตินี้ไม่ได้เป็นเพียงข้อผูกมัดทางกฎหมายเท่านั้น แต่ยังเป็นบรรทัดฐานทางวัฒนธรรมด้วย ชาวเกาหลีใต้ได้รับการปลูกฝังสำนึกความรับผิดชอบ ด้านการดูแลสิ่งแวดล้อม โดยถือเป็นส่วนสำคัญในฐานะพลเมืองเลยทีเดียว นอกจากนี้การรีไซเคิลยังได้รับการส่งเสริมอย่างมากในเกาหลีใต้ เนื่องจากไม่เพียงเป็นวิธีการลดปริมาณขยะ แต่ยังเป็นการอนุรักษ์ทรัพยากรอีกด้วย ด้วยการจัดการและคัดแยกขยะอย่างเหมาะสม ชาวเกาหลีใต้ไม่เพียงปฏิบัติตามกฎหมายเท่านั้น แต่ยังมีส่วนช่วยในการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมและการอนุรักษ์ทรัพยากรอีกด้วย ห้ามเขียนชื่อด้วยปากกาแดง ในเกาหลีใต้ การเขียนชื่อใครสักคนด้วยหมึกสีแดงถือเป็นเรื่องหยาบคายและไม่สุภาพ ประเพณีนี้มีรากฐานความเชื่อดั้งเดิมที่ว่าหมึกสีแดงเป็นสีพิเศษที่จะถูกใช้อย่างเฉพาะเจาะจงในวัฒนธรรมเกาหลี โดยในอดีตหมึกสีแดงถูกใช้ในการเขียนชื่อผู้เสียชีวิตในทะเบียนครอบครัว รวมถึงข้อความที่เกี่ยวข้องกับความตาย การไว้ทุกข์และความโชคร้ายอีกด้วย การเขียนชื่อใครสักคนด้วยหมึกสีแดงจึงถือเป็นสัญญาณของการขอให้ความตายหรือโชคร้ายเกิดขึ้นกับบุคคลนั้น และยังถือเป็นการดูถูกคนคนนั้นอย่างรุนแรง นอกจากนี้การใช้หมึกสีแดงเขียนชื่อบุคคลในเอกสารราชการ ถือเป็นการไม่สุภาพ เนื่องจากมีความเกี่ยวข้องกับการทำเครื่องหมายผิดพลาด หรือเคยมีข้อความที่กรอกผิดพลาดไป อีกทั้งยังถือเป็นสัญญาณของการไม่เคารพ หรือขาดความอ่อนน้อมถ่อมตนอีกด้วย สิ่งสำคัญคือต้องตระหนักถึงขนบธรรมเนียมและมารยาททางวัฒนธรรมเหล่านี้เมื่อเขียนลงในเอกสารหรือโต้ตอบกับผู้คนในเกาหลีใต้เพื่อแสดงความเคารพและคำนึงถึงวัฒนธรรมและประเพณีท้องถิ่นทางที่ดีควรหลีกเลี่ยงการเขียนชื่อใครสักคนด้วยหมึกสีแดง ทานอาหารแล้วเลียนิ้วมือ การใช้นิ้วมือหยิบจับรับประทานอาหารในเกาหลีถือเป็นมารยาทที่ไม่ดี อันที่จริงคุณควรใช้ตะเกียบหรือช้อนส้อมอื่นๆที่คุณสามารถใช้ได้แม้จะเป็นอาหารที่รับประทานยาก เช่น ปีกไก่ ซี่โครง และหมูทอด อาหารเหล่านี้ควรตักหรือแยกออกจากกันหากเป็นไปได้ ซึ่งเป็นงานยากสำหรับผู้ที่ไม่คุ้นเคยกับการใช้ตะเกียบในการรับประทานอาหาร โชคดีที่อาหารเกาหลีส่วนใหญ่มีส่วนเล็กๆที่สามารถหยิบและรับประทานได้โดยใช้ตะเกียบ เช่นเดียวกับข้าวเหนียวของเกาหลี ส่วนการทานโดยใช้นิ้ว รวมถึงเลียนิ้วหลังทานเสร็จ ถือเป็นมารยาทที่ไม่ดีในเกาหลีและควรหลีกเลี่ยงหากเป็นไปได้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อรับประทานอาหารในที่สาธารณะ คุณควรมองว่ามีทิชชู่หรือทิชชู่เปียกสำหรับทำความสะอาดมือและนิ้วที่สกปรกแทน อีกทั้งทิชชู่ยังสามารถใช้ซ่อนกระดูกที่เหลือจากการรับประทานได้ ซึ่งเป็นวิธีที่สุภาพกว่าการทิ้งไว้บนจานอาหารหรือโต๊ะ
ถ้าคุณชอบวิดีโอของเราสามารถแสดงความคิดเห็นกดไลค์และกดติดตาม แล้วห้ามพลาดวิดีโอใหม่ของเราได้ในวิดีโอหน้านะคะ